หก แปด หก สาม สาม กังมุกถูกหวยอ่ะ เฮ้ยถูกจริงเหรอเนี่ย
ก็แค่ถูกหวยอ่ะ ดีใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ถูกตั้งสิบสองล้านเลยนะจะไม่ดีใจยังไงเรา
ฮะสิบสองล้านเลยเหรอ
ดูสิใช่ปะ
เฮ้ยสิบสองล้านจริงด้วยอ่ะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวกลางไปหาของอร่อยมากินเนาะ
ได้เลยรีบไปรีบมานะ ถูกหวยจริงเหรอเนี่ย เกิดมาเพิ่งถูกหวยครั้งแรกเลยเว้ย ดีใจอ่ะขอดูชัดๆสิว่าถูกจริงหรือเปล่า
จริงสิมุก มา ดื่มอีกแก้วมามุก
โอ้ยกังจะอ้วกไม่ไหวแล้ว
นะ นานๆทีจะได้ฉลองด้วยกันนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่ไหวแล้ว
มุก มุก มุก
กัง กัง หายไปไหนอะ ลอตเตอรี่ เฮ้ย เฮ้ย ลอตเตอรี่หายไปไหนอะ หรือว่า
โอ้ ยขนลุกอะรางวัลที่หนึ่งจริงเหรอเนี่ยโอ้ย นี่ทั้งเก่งทั้งเฮงจริงๆเลยนะลูกชายแม่เนี่ยต่อไปเราจะรวยสมใจแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ครับแม่สิบสองล้านเลยนะแม่
โอ้ยพูดแล้วก็ขนลุกอะ
นี่มันลอตเตอรี่ของฉันนะเอามา
เฮ้ยนี่มุก หวยมันอยู่ในมือใครอ่ะมันก็ต้องเป็นของคนนั้นสิเธอนี่อย่าถือว่าเป็นแฟนแล้วจะมาแย่งได้นะ ที่บ้านไม่สั่งไม่สอนหรือไง
แม่คะแต่ลอตเตอรี่ใบนี้เนี่ยมันเป็นของหนูนะคะ
ของเธอมันก็ต้องมีชื่อเธออยู่ติดอยู่สิไหนดูซิมีชื่อไหม นะไม่เห็นมีชื่อเธอสักตัวนึงเลยอะฮะหรือว่าเธอเรียกชื่อแล้วมันจะวิ่งมาหาเรียกสิหวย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 
หนูซื้อเองมากับมืออะกังนั่นแหละที่ขโมยของหนูไปอะ
นี่ หยุดโวยวายเลยนะ เดี๋ยวฉันขึ้นเงินเสร็จแล้วเนี่ยฉันจะแบ่งเธอหนึ่งหมื่นแล้วกัน
หมื่นเดียวไม่ตลกไปหน่อยหรอได้ตั้งสิบสองล้านให้ใช้แค่หมื่นเดียวเนี่ยนะ
แบ่งให้ก็ดีแค่ไหนละอีกอย่างเหมือนแม่ฉันบอกว่าอยู่ที่มือใครเนี่ยก็เป็นของคนนั้น ฟังไม่รู้เรื่องฮะ
ถ้าไม่พอใจไม่ต้องเอาก็ได้นะหมื่นหนึ่งอะ
คบกันมาตั้งสี่ปีในที่สุดก็เผยธาตุแท้สักทีสินะ
เห็นก็ดีสิ ฉันจะบอกอะไรตรงนี้เลยนะว่าเราเลิกกัน แล้วอย่าหวังว่าจะได้เงินแม้แต่บาท
แก
อย่าคิดจะมาตบลูกชายฉันเลยนะกล้าดียังไงมาตบลูกฉันออกไปเดี๋ยวนี้เลยมาทางไหนออกไปทางนั้นเลยไปไปออกไปออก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 ไปออกไปเลย ปิดประตูรั้วให้ด้วย อุ้ยขนลุกอะเราจะรวยแล้ววะลูก
สิบสองล้านเลยนะแม่
โอ้ยรวยเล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 ยรวย
ถูกหวยงวดแรกทั้งที ทำไมต้องเจอเรื่องแบบนี้ด้วยเนี่ย หืม นี่มันหวยงวดนี้นี่ เมื่อวานเราตรวจผิดงวดเหรอ เฮ้ย งั้นใบรางวัลที่หนึ่งของจริง ก็อยู่กับฉันนะดิ ไอ้กังมันหยิบผิดใบเหรอ ไอ้กังไอ้โง่ โอ้ยเราออกไปที เจอแน่ ช่วยอะไรฉันหน่อยสิคะ รับไปเถอะค่ะ งานง่ายๆ
อะไรนะ ทำไมขั้นตอนมันถึงซับซ้อนขนาดนี้ ต้องรอเป็นเดือนเลยอ่ะถึงจะขึ้นเงินได้เนี่ย
ใช่ครับ
เออ รีบหน่อยแล้วกันนะ
โบนัส ฉันขอดูเอกสารที่ต้อง present งานพรุ่งนี้หน่อยสิ
ได้สิคะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วทุกโปรเจกต์ค่ะผู้จัดการ
ดีมาก
คุณผู้จัดการคะ ได้ข่าวว่า แฟนของผู้จัดการเนี่ย ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งใช่ไหมคะ ดีใจด้วยนะคะ คุณผู้จัดการคะอย่าลืมขึ้นเงินเดือนให้โบนัสด้วยนะคะแล้วก็เลี้ยงข้าวเที่ยงเลี้ยงข้าวเย็นให้โบนัสด้วยนะคะ
คือ เราสองคนเลิกกันแล้วอะ
มันเศร้าเนาะค่ะ
นี่คุณผู้จัดการ คิดจริงๆเหรอคะว่ากังเนี่ยเขาจะเอาคุณจริงๆอะ
เพื่อนไอซ์พูดแบบนี้มันหมายความว่ายังไงอ่ะ พูดอย่างกับคุณกังเขาจะมาเป็นแฟนเธออย่างนั้นแหละ
ก็ใช่นะสิโบนัส เมื่อคืนเนี่ยกังเขาเพิ่งขอฉันเป็นแฟนเองนะ แล้วก็ตุ้มหูสร้อยกระเป๋าเนี่ยเขาก็เป็นคนซื้อให้ฉันเองอะ
เฮ้ยแก แกรวยขนาดเนี้ยเป็นฉันนะ ฉันไม่มาทำงานแล้วค่ะ ฉันจะนอนตีพุงอยู่ที่บ้านแล้วค่ะ
ก็ใช่นะสิ ที่ฉันมาวันนี้ฉันมาลาออกไอ้แก คือกังเขา plan ให้ฉันว่าให้ฉันอยู่บ้านเฉยๆไม่ต้องทำงานทำการอะไรอะแบบรอเลี้ยงลูกอะแก
เฮ้ยแกมันเลิศ
เลิศไหม
แกมันเลิศมาก
ผู้จัดการคะเซ็นอนุมัติลาออกให้ฉันด้วยนะคะ
การที่จะลาออกเนี่ย มันต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้อง ต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งเดือน ไม่งั้นทางเราจะตัดสวัสดิการออกทั้งหมด อีกอย่างมาลาออกกระทันหันแบบนี้เนี่ย ต้องไปแจ้งฝ่ายบุคคลนู่น ฉันอนุมัติให้ไม่ได้หรอก
วันนี้ไม่ได้มาขออนุญาตอะไรหรอกนะคะ มาแจ้งเพื่อทราบอะค่ะ เป็นแค่ผู้จัดการตอกต่อยเนี่ยอย่าสำคัญตัวผิดสิ
โอ้ย ปวดหัวอะไม่อยากคุยกับหมา ฉันเห่าไม่เป็นหรอกนะ เชิญไปเห่าที่อื่นนู่นไป
ช่างมันเถอะ ฉันไม่แคร์หรอกนะ โบนัส เย็นนี้ว่างปะ คือกลางแฟนฉันน่ะจะชวนไปกินข้าวเย็นน่ะ เอาร้านที่แพงที่สุด หรูที่สุดในย่านนี้ไปเลยนะ ต้องไปให้ได้นะจะได้ไม่ต้องมานั่งเป็นกบในกะลาอยู่ที่ออฟฟิศอะคือแบบมันไม่ค่อย relax อะไรเลยอะ คุณผู้จัดการคะ ยังไงเย็นนี้ก็ไปทานข้าวด้วยกันสิคะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่ชวนอะ
ได้ ฉันไปแน่
เจอกันนะคะ
แรงมาก แรงทั้งสองคนเลยนะคะสู้ไม่ได้
ทำงานต่อโบนัส
ได้ค่ะผู้จัดการ
อยากกินอะไรสั่งได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจ
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอสั่งแทนแล้วกันนะคะ ขอสั่งอาหารเป็นอาหารที่แพงที่สุดในร้านนะคะ แล้วก็ขอไวน์ด้วยค่ะ ขอไวน์เป็นปีที่เก่าที่สุด แล้วก็แพงที่สุดด้วยค่ะ ขอสักสองขวดนะคะ พอดีว่าคนเยอะนะคะ
ได้ค่ะคุณผู้หญิงรอสักครู่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
อุ๊ยคุณผู้จัดการคะ ถ้าคุณผู้จัดการบอกว่าเอาไวน์ที่ดีที่สุดเนี่ย มันจะต้องราคาแพงมากแน่ๆเลยอะ แต่ก็อดใจไม่ไหวแล้วค่ะอยากชิมแล้วอะ
กินได้เต็มที่เลยนะโบนัส คุณกังเนี่ยเขาถูกหวยตั้งสิบสองล้าน คุณกังคงมีปัญญาจ่ายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็แค่เศษเงินนะครับ แค่นี้ขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอก สองขวดจะไปพอที่ไหน สั่งมาคนละขวดเลย
แฟนฉันเนี่ยใจป้ำจริงๆเลยค่ะ
กินอิ่มหรือยังครับ งั้นเดี๋ยวผมเช็คบิลเลยนะ น้องเช็คบิล
ค่าอาหารค่าไวน์รวมทั้งหมด เก้าแสนห้าหมื่นบาทค่ะ
อะไรนะ นี่มันรีดไถกันชัดๆนี่ กินข้าวมื้อเดียวทำไมแพงขนาดนั้นน่ะ
ลูกค้าเช็ครายการก่อนก็ได้นะคะ
ไวน์ขวดแล้วตั้งหลายแสน นี่มันปล้นกันชัดๆนี่
คุณผู้จัดการคะ หรือว่าเขาสองคนไม่มีปัญญาจ่ายกันเหรอ เราสองคนต้องหารกันเหรอ หนูไม่มีเงินนะ
เอางี้ ผมถูกหวยสิบสองล้านอีกไม่กี่วันเนี่ยผมก็เป็นคนรวยละ เดี๋ยวผมเอาเงินเนี่ยมาจ่ายให้คุณทั้งต้นทั้งดอกเลย
ขอโทษด้วยค่ะ ทางร้านมีกฎชำระวันนี้เท่านั้นค่ะ
นี่คุณฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไง ผมบอกว่าผมถูกหวยสิบสองล้านอีกไม่กี่วันผมก็ได้เงินละ
แน่ใจเหรอคะคุณกังว่าเงินจะเข้าอ่ะ ลอตเตอรี่ที่คุณกังเอาไปขึ้นเงินเนี่ย มันเป็นของงวดก่อนนะคะ
นี่มุกมุกพูดบ้าพูดบออะไรเนี่ย
คุณกังจำไม่ได้เหรอคะ ว่าฉันเนี่ยเป็นคนชอบซื้อลอตเตอรี่เลขเดิมๆซ้ำๆลอตเตอรี่ที่คุณกังขโมยไปเนี่ยมันเป็นของงวดที่แล้วค่ะ
ฮะ อะไรนะ อย่าบอกนะคะ ว่าคุณกังอ่ะขโมยลอตเตอรี่ของคุณผู้จัดการเหรอ คุณกัง คุณกังทำแบบเนี้ยมันไม่เลิศเลยนะนิสัยไม่ดีเลยอ่ะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็ผมถูกหลอกไง ครับพี่
ปัง เงินห้าล้านที่ยืมพี่ไปอ่ะเมื่อไหร่จะคืนวะ ถ้ามึงไม่คืนอ่ะ กูจะไปพังบ้านมึง
พี่ครับเดี๋ยวผมรีบหาไปคืนนะครับ ครับ
เสียเวลาจริง
มุก มุก เราอย่าเลิกกันเลยนะมุกนะคือ เราคบกันมาตั้งสี่ปีอะหรือว่ามุกเห็นสี่ปีนี้ไม่มีค่าเลยเหรอ
ถ้าไม่ใช่เพราะลอตเตอรี่ใบนั้นเนี่ย ฉันคงไม่รู้หรอกนะว่าสันดานนายเนี่ยมันต่ำช้าแค่ไหนอ่ะเป็นคนบอกเลิกฉันเองไม่ใช่หรอจะมาง้อทำไมอ่ะ
มุก ขอโทษนะคือเราไม่เลิกกันนะมุกนะ คือไอ้เนี่ยมันมาอ่อยฉันเองอะคือ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
นี่ คุณจะพูดอย่างนี้ได้ยังไง อ่อยเอ่ยอะไร เข้าใจผิดหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าใครจะเป็นคนจ่ายเงินคะ
ฉันจ่ายเองค่ะ แต่ว่าใบนี้เนี่ย หารแค่สองคนนะคะ ส่วนสองคนนี้เนี่ย ให้เขาหารกันเอง ถ้าเขาไม่มีปัญญาจ่ายเนี่ย เรียกตำรวจจับได้เลยค่ะ ไปกันเถอะโบนัส ไปรอกันที่เคาน์เตอร์ดีกว่า
มุก มุกต่อย บูด
ไม่ทราบว่าอีก สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ใครจะเป็นคนจ่ายคะ
พี่กัง คิดหาวิธีสิ
คิดอะไรอ่ะ คิดไม่ออกอ่ะ
อย่านะพี่กัง
ปล่อย ผมเอากระเป๋าเนี่ยมัดจำไว้ ที่เหลือเนี่ยผมหามาคืนเอง
ไม่ได้นะ กระเป๋าใบเนี้ยพี่ซื้อให้ฉันแล้ว มันก็ต้องเป็นของฉัน ไอ้คนโกหกหลอกลวง
ก็เธอมันหน้าใหญ่นี่ บอกว่ามากันสองคน ชวนเพื่อนมาทำไมอ่ะ
ก็พี่นั่นแหละ ไปโม้อวดร่ำอวดรวยไว้ฉันก็ต้องทำแบบนี้